ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบกันถึงเรื่องของท่านโพริตะโพริทัตเป็นอนวุาวาบัรก่อนมาจบลงตอนที่พรานสองคนพ่อลูกเข้าไปยิงเนื้อในตอนเย็นนี่เป็นอาชีพของพราน มาหาอะไรไม่ได้เห็นทางเนื้อไปกินน้ำมันยิงได้แล้วก็เห็นว่าขําเกินไปกลับไม่ได้จึงได้วางเนื้อไว้ข้างล่างทั้งสองพ่อลูกก็เป็นนอนบันคบไม้กลัวตายนี่วิสัยของคนเลวเห็นว่าชีวิตของบุคคลอื่นเป็นสมบัติที่ดีของตนเป็นประโยชน์แต่ว่าชีวิตของตนเองเนี่ยกลับเห็นว่ามีค่ากลัวจะตาย ไปยนอนอยู่บนต้นไม้เขาเกลีว่าสิงสาราสัตว์มีเสือเป็นต้นอยากัดกินนี่นี่สายคนเลวเป็นแบบนี้ไม่ได้คิดว่าชีวิตของสัตว์สัตว์ก็มีชีวิตก็รักชีวิตคิดแต่เพยียงว่าจะฆ่าชีวิตเขามาเลี้ยงตัวเองเท่านั้นคนเลวเป็นอย่างนี้นะต่อไปก็คุยกันต่อไปพรามเนศศาสตร์เมื่อขึ้น เมื่อตื่นขึ้นในเวลาล่งขึ้นก็เอียงหูคอยฟังเสียงเนื้อร้องยังจะหากินต่อไปอีกในขณะนั้นนานนาครีกาท่านหลายก็พากันพากันมาแต่งอาสนะประดับบรรดาด้วยดอกไม้ถวายท่านโพดิทัตท่านพระโพดิทัต ก็กลายร่างจากงูนิรมิตเป็นร่างทิพย์ประทับนั่งเหนืออสัสนะด้วยกิริยาผึ่งพายคล้ายท่าสกะเทวราชมันดาเนาเหล่านางนาคขลิกาก็พากันบูชามันเลียงดนตรีทิพย์นะแล้วก็จับระบำทำเพลงบำเรอพระโพธิสัตว์ รามเนสาตินเสียงจิงจะงนใจว่านี่ใครกันหนอคิดต่อไปว่าเราจะรู้จักไว้จะงได้ปลูกจึงได้ปลุกลูกให้เตยขึ้นมาจึงปลุกลูกที่ลูกมันยังนอนหลับแต่มันยังไม่ตื่นเห็นว่าลูกเหนื่อยอ่อนก็เลยปล่อยให้นอนต่อไปรามเนศาตรองจาจต้นไม้ ไปคนเดียวเข้าไปดูพระโพธิทัตแล้วก็มองเห็นเหล่านานารวีกาเห็นพรามเนสัตสำหรับเหล่านานาขวีกานะเห็นพรามเนสร์เข้าก็พายกันแทกแผ่นดินกลับเป็นหน้ากวีพบปล่อยให้ท่านโพธิทัตประทับนั่งอยู่แต่ผู้เดียวพรามเนสร์เข้ายิงกใกล้ได้กล่าวถามขึ้นว่า ท่านผู้มีเนตรแดงแล้วก็อะไรมีอกพึงผายว่านั่งอยู่กลางป่าชิ้นนี้ท่านเป็นใครนารีสิบนางทั้งต่างแต่งแต่งกายสวยงามยืนเคารพท่านอยู่หญิงบรรดาหญิงท่านหลายพวกนั้นเป็นใคร ท่านเป็นพระอินทร์หรือว่าเป็นยักษ์หรือว่าเป็นนาคซึ่งมีอนุภาพมากนักหนาท่านภูริทัตย์ยังได้ฟังคนทั้งหลายเหล่านั้นได้ดำดิว่าเราจะบอกว่าเราเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่มีฤทธิ์บรรดาผู้มีอนุภาพมากทั้งหลายรามคนนี้ก็อย่าต้องเชื่อ แต่ว่าวันนี้เราควรจะพูดตามความเป็นจริงได้อย่างเดียวเพราะเรารักษาอมโบสถจึงนัดว่าเราเป็นนาคผู้มีฤทธเดชายากที่คนอื่นจะล่วงเกินได้มารดาของเราชื่อว่าสมุทชาบิดดาของเราชื่อว่าทศรสตัวของเรามีชื่อว่าโพดิทัศ พอบอกแล้วก็คิดสะก,กิจใจขึ้นมาว่าพรามคนนี้มีลักษณะเหี่ยมโหดหยาบคายอาจจะไปบอกหมองูมาทำอันตรายแกร่าการนักสาโบสดของเราก็ได้อย่าก,ก็น,นั่นเลยเราจะพาพรามคนนี้เป็นหน้าวิีพบตั้งให้มียศศักดิ์ใหญ่โตให้ทำโสมสด จะได้ไม่ทำโวสถของเราอันหนไม่ก่อนตั้งให้มียศศักดิ์ใหญ่โตก็จะทำให้โวสถของเรายืดยาวต่อไปได้จึงแต่ติบต่อไปว่าดูก่อนรามหน้ากวีพบเป็นสถานที่น่าเรื่องลมนักเราจะให้ยศแก่จเจ้าจให้ตำแหน่งใหญ่โตมาเถิด เราจะพาเจ้าไปเที่ยวนาคพิภพแน่เก่งจริงๆรามก็บอกว่าเข้าพเจ้ายังมีบทอีกคนหนึ่งถ้าบทยอมจะไปด้วยก็ยยอมไปท่านผู้ดิทัศน์บอกว่าถ้าอย่างนั้นจงไปพาบทของท่านมาเถอะท่านโบผู้ิทัศน์บอกแล้วอบอกให้เขาบอกว่านี่แกไปพาลูกชายมา เมื่อพราหมคนนั้นไปาพาบทชายมาแล้วพระโพธิสัตว์คือท่านโพธิทัตจึงาพานว่ายังไงจึงพาไปเมื่อพ่อลูกถึงนาบีพบแล้วร่างกายก็กลายเป็นทิพย์นี่เป็นสภาพอย่างนั้นเป็นของธรรมาดาถ้าทุกคนสามารถจะฝึกอภิญญาได้จะมีความรู้สึก จะรู้ตัวเองว่าถ้าคนด้วยอำนาจของภอิญญาเราไปสู่ภพในตามร่างกายของเราจะเป็นเหมือนคนในภพท่านที่อยู่ในภพนั้นนั้นอย่างพรามพวกนี้ก็เหมือนกันเมื่อไปสู่น้าวิภพแล้วร่างกายก็กลายเป็นทิพย์ท่านว่าภูริทัยก็จะยกสมบัติให้มันดาพ่อลูกมากมายพร้อม้รยนางนาคก,กนิยาจำนวนมาก พอหลูกตั้สองก็บริโภคสมบัติอยู่ในหน้าขบภพนั้นส่วนพระภูดิไทยก็ไม่ได้ประมาทิคนรสาวโอบโสดอยู่เสมอถึงกึ่งเดือนก็มาเฝ้าพระราชบิดาและพระราชมารดาเส้นแดงทำถวายแล้วก็ไปเยี่ยมพรามไต่ถามทุกสุขเยี่ยมพรานนะ เรียกว่าพรามก็แล้วกันตอนนี้เขาเป็นพราหมแล้วนี่ยเขารักษาโบสดเหมือนกันไต่ถามความสุขความทุกข์พร้อมทั้งการทักทายท่านสมทั์ด้วยพระสมทัตน์อลูกชายของพราหมเนศาสตร์พรามเนศาสตร์อยู่ในหน้ากับไปพบครบนึ่งปีโดยที่ตนมีบุญน้อยก็คิดถึงลูกเมียทางบ้านจึงอยากจะกลับโลก เห็นหน้าเคพบเหมือนกับโลกันตรนรกเอาซะแล้วนี่เหมือนกับอนกเขามาขังกรงให้กินอยู่แบบสบายๆถ้าไปไหนไม่สะดวกไม่เป็นสรภาพก็เหมือนกับในศาสตร์นี่แหละที่มีวิมานเป็นที่เป็นทิพย์มีของวิทิพย์มีความสยสดงดงามแต่สายบุญวาสนาบาร,รมีมีไม่พอทนไม่ไหว จึงกลายเป็นหนักเม็เพ่อพี่สดใสมีแต่การตามมีความสวยสดงามเหมือนกับนารกมันกลุ่มใจจึงได้ชวนลูกชายกลับแต่คิดว่าถ้าจะบอกกับท่านพระพูดิทัตรต,รตรงๆว่าอยากจะกลับเพราะคิดถึงลูกเมียทางบ้านท่านพระพูทิศัตก็จะเพิ่มยศศัก์ให้มากขึ้นอีกยกมจะต้องออกอุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง เมื่อท่านพระพุทธทั์มาเยี่ยมจิงกล่าวพนานาาถึงสมบัติกับพระพุทธทั์ว่าทรัพย์ที่ประสมบัติของพระองค์มากมายเหลือเกินจะนับจะประมาณไม่ได้พระองค์คงจะพอใจและไม่ปรารถนาอะไรอีกแล้วฤทธ์อนุภาพของพระองค์ก็ยิ่งใหญ่ ถ้าจะเปรียบท่ากโกสีผู้ร่งเรืองท่ากโกสีก็หมายถึงพระอินทร์ก็เห็นจะพอๆกันท่านพู้ภูริทัดได้ฟังดังนั้นจิงกล่าวว่าดูก่อนพราหมณ์ยศศักดิ์ของเราถ้าจะเทียบกันกับท่ากโกสีแล้วก็นับว่าเลวมากเหมือนเมล็ดพันธุ์พากาศที่อยู่ข้างเขาพระสม,มัย นี่หมายความว่าทิปสสมบัติของนาคเนี่ยสวยสดงดงามจิตพิจิตแต่การตาถ้าจะเทียบกับของพระอินทร์ก็เทียบกันไม่ได้ไม่ไกลกันมากท่านบอกว่าแม้เพียงคนใช้ของท้ากโกศกีสกเทวราชนะเราก็ยังสวยไม่เท่ากับคนใช้ของท่านคนรับใช้นะเราต้องการได้ทิปสุสมบัติเช่น เป็นเทวดาเช่นนั้นสิยิงได้รักสาวโวสถอยู่ที่บนจอมปลวกรามเนศาสตร์เห็นได้ช่องที่ได้กราบทูลว่าข้าแต่พระองค์นข้าพระองค์กระบุตรออกป่าเสาะหาเนื้อมานานวันแล้วบรรดาผู้ญาติทางบ้านที่ไม่รู้ว่าเป็นตายร้ายดียังไง ข้าพระองค์อยากจะทูลลากลับไปยังมนุษย์สโลกขอพระองค์ได้ทรงโปรดอนุญาตให้ข้าพระองค์ได้กลับไปไดเเตอเถิดพป,ป,ป,ปเจ้าข่าเป็นอนวุวาท่านบพิทัตได้ฟงังนั่นนั้นจะงได้กล่าวว่าเมื่อเราให้ความสุขสําราญกับท่านด้วย้าด้วยทิปสมบัติ อันหาไม่ได้ในมนุษย์โลกทพีงเพียงนี้แล้วเมื่อท่านไม่ปรารถนาเราก็อนุญาตและเราจะให้แก้วมณีกับท่านไปด้วยเพื่อปรารถนาเสียงใดก็จนระลึกเอาได้ะจะได้สมความปรารถนาทุกาการนี่แหมดีจริงๆแก้วมณีตรงนี้อยากได้นะ ท่านพรานพราหมณนสายก็กราบทูลว่าข้าแต่พระโพริทัตพระองค์ตัดมาดังนั้นแล้วก็นับว่าเป็นส่วนกุศลที่น่ายินดีอย่างยิ่งแล้วแต่ข้าพระองค์แก่แล้วมิได้ประสงค์เสียงใดให้มากไปอีกนอกจากอยากจะบดนี่เป็นลีลาเป็นลีลาของคนลูกหลานที่รักดูหน้าคนไว้นะ ถ้าคุณสันดานมันเลวแล้วก็ถ้ามันมาดียังไงยังไงก็อย่าไว้ใจไว้ก่อนแต่ถ้าว่าเวลาคุยกันก็คุยด้วยสัมโมธนิยกถาเรื่องการไม่ไว้วางใจซึ่ง,งกิจการนั้นไว้ภายในแต่จะเห็นว่าถ้าเราดีที่สุดเมตตาที่สุดแล้วเขายังเลว ถ้าเวลาจะลงโทษก็ต้องลงโทษให้สาสมกับความเลวข,ของเขาเท่ากับความดีของเราที่ให้เขาทั้งนี้หมายถึงอะไรหมายถึงฆ่าเขาให้ตายแต่ว่าวิธีการฆ่าจงอย่าใช้อาวุธแล้วก็จงอย่าใช้กําลังกายวิธีฆ่าก็คืออาเสวันนาจะพาลาน,นัง นั่นหมายความว่าปากเราก็คุยด้วยทีงเวลาพบความพบกันก็คุยกันตามธรรมดาธรรมดาแต่ถ้าว่าจงอย่าคบคาสมาคมในจริยาแห่งความเลวของเขาเมื่อเขาอยากจะเลวก็ให้เลวไปแต่ผู้เดียวเราไม่ประพฤติความเลวตามเขาจงรักษาความดีไว้ วิธีนี้เป็นวิธีการฆ่าคนในพระพุทธศาสนาคือไม่ได้หมายถึงว่าทำลายชีวิตแต่ว่าจิตของเราไม่ยอมรับความชั่วของเขาเอามาประพฤติปฏิบัติตามแล้วก็จงอย่าอ้างอ้างจงอย่าอ้างถึงสังคมบีบบังคับความดีความเลวมันอยู่ที่ใจของเราฟังกันต่อไป เขาที่เท่าแจ้ท่านปิิตทจินีกล่าวว่าถ้าท่านพรามรักษาพรหมจันท์ไว้ไม่ได้และเกิดความจําเป็นอันใดเกิดขึ้นก็อย่าอย่าอมความหมาไว้ว่าอย่าปิดบังไว้จงมาหาเรานี่พระพุทธท่าพูดนะ พรามรับคำแล้วพระโพธิทัตน์ก็ตรัสเรียกนางนาคมามนบสั่งให้พาพรามไปส่งยมมนุย์สโลกพอถึงเมืองมนุษย์ไอ้้าพรามเนี่ยตอไปมันเป็นผลร้ายมากพรานก็เป็นพรานที่ตอนนี้เป็นพรามแต่ความจริงมันเป็นพรานม่เป็นคนใจร้ายฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเมื่อมนุษย์ถึงมนุย์สโลกในขณะที่กําลังเดินทางไปบ้าน รามก็ได้ขึ้นได้ชี้บอกลูกชายว่าเราเคยมายิงเนื้อแล้วก็ยิงสุกรที่นี่พอถึงสระปุกณีแห่งหนึ่งก็ชวนลูกชายลงอาบน้ำขณะนั่งเครื่องบรรดับและผ้าทิพก็อันตรธานหายกลับไปยังหน้าขวีพบห้าชุดเก่าที่เคยนุ่งม,มาแต่ก,ก่อน พร้อมเบญจณูและลูกศรหน้าหอกก็ปรากฏมีตามเดิมสมัทั์ลูกชายจึงได้ร้องไห้ด้วยความเชีด่ดาย่ายไฟพระมีดาก็จึงได้ปลอบว่าเจ้าอย่าวิตกไปเลยตราบใดที่เนื้อในป่าย,ยังมีอยู่เราก็จะฆ่ามาเลี้ยงชีพกันต่อไปแล้วสองคนพ่อลูกก็เดินทางพ่านกับบ้านนิสันดานเร็ว ลุงปูมบอกแล้วว่าคนที่มีสั้นดานเลวมันก็ต้องเลวเป็นปกติเขาให้อยู่เป็นสุขมันก็อยู่ไม่ไหวที่เวลานี้ก็เหมือนกันเราจะเอาเอาใครเรเอาเปรตไปครองบ้านครองเมืองครองตำบลครองหมู่บ้านครองเพอครองจังหวัดเขาก็จะแสดงนิสัยเปรตคือว่าข่มขู่ชาวบ้านออกมา แต่ถ้าเอาเทวดามาครองเมืองเห็นไหมนะมาครองหมู่บ้านครองตำบลครองอำเภอก็ยังบัดคนในหมู่บ้านนั้นๆในเขตนั้นนั้นก็จะมีความสุขและลูกหลานอันทั้งหลายอาจจะคิดว่าเปรตเอามาจากไหนล่ะเอาเทวดามาจากไหนคําว่าเปรตนี้ตามบาล,ลีทึ่แกลวว่ามนุษย์เปโต คือว่าใจทร่างกายเป็นคนแต่ว่าใจเป็นเปรตเพว่าตามธรรมรดาเปรตเนะี่ยมีชีวิตพราอ,อาศัยก,ยกันอุทิศส่วนกุศลขาบรรดาคนทั้งหลายเขาจะไม่มีโอกาสหากินในตนของตนเองของเขาเลยนี่คนที่มาบริหารประเทศตั้งแต่กลุ่มเล็กตั้งแต่รัฐบาลมาถึงพันโรง ถ้าหากว่าเป็นคนไม่ดีก็จะมีสภาพเหมือนเปรตตำแหน่งหน้าที่เงินดาวเงินเดือนน่ามีอยู่แล้วความจริงเขาให้เกินกว่าที่จะใช้ที่บอกว่าไม่พอนะไม่จริงไอ้คำว่าไม่พอนะไปถามเขาได้ว่าเขากินข้าวที่บ้านเขาเวลานะั้นกี่บาทเสื้อผ้าชุดหนึ่งราคาเท่าไหร่ แต่ว่าเงินไม่พอนะเขาไม่ใช้จ่ายอะไรบ้างความจริงเขาไม่ใช้จ่ายนอกฤีธนอกดอยนอกทางแล้วคนประเภทนี้ก็ต้องหาทางคดหาทางโกงจากทรัพย์สินที่บรรดาประชากรเสียภาษียอากรเข้าไปหาผลรายได้จากนำเงือแรงงานของบรรดาประชาชนทั้งหลายในฐานทุจริตมีจิตเหมือนเปรต คอยแสวงหาผลจากที่บุคคลหาไปเขาเองไม่ทำย่างนี้เขาเรียกกันว่ามนุษย์สเปโตถ้าทินใดประเทศใดผู้บริหารประเทศหรือว่าบุคคลที่ปกค,ครองในเขตต่างๆที่มีอำนาจที่เรียกว่าข้าราชการถ้ามีนิสัยเหมือนเปรตที่นั่นก็มีความในความทุกร้อน ที่หลวงปู่ว่าถ้าเมืองใดมีเทวันดาปกครองในเขตใดมีเทวันดาปกครองก็ตามพระบาลีทั้งกล่าวว่ามนุษย์สเปตโตขอโทษมนุษสเทโวคือท่านผู้นั้นมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นเทวดาความรู้สึกของใจเหมือนเทวดาความรู้สึกของใจของเทวดาเนี่ยเขามีความรู้สึกอย่างนี้ คือเทวดาทุกคนอายความชั่วเทวดาทุกคนเกรงกลัวผลของความชั่วว่ามันจะมีความเป็นทุกข์เมื่ออายชั่วกลัวชั่วก็ทำแต่ความดีรับรายการในความซื่อสัตย์สุจริตมีจิตรประกอบไปพรหมิหารสี่คือมีเมตตาความรักในในานาจาักที่ตนปกครอง มีความกรุณาม,มีความสงสารเพื่อคูณหาความสุขให้ทุกด้านเท่าที่ความสามารถจะทำได้แล้วก็มีจิตไม่อิจฉาที่สญญาใครเห็นใครมีความสุขมีความเจริญก็พอใจยินดีปลื้มใจและมีใจวางเฉยจะถูกด่าดถูกว่าถูกด่าดถูกนินทาเพระคนมาก เมื่อคนคนเดียวจะทํำให้ถูกใจคนทุกคนนะยมเป็นไปไม่ได้เมื่ออารมณ์อย่างนี้แม้เราทบกระทางใจก็วางเฉยไม่แสดงการเดือดร้อนไม่โกรธไม่เคืองอย่างนี้ท่านเรียกว่าอารมณ์ของเทวดาหากว่าเรามีพ่อบ้านพ่อเมืองตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาถึงผ่านโรง มีน้ำใจอย่างนี้ทุกเขตและทุกสถานที่ที่มีคนอย่างนี้ปกครองเราก็มีความสุขเชื่อมีเทวดาปกครองฉะนั้นบังเอิญลูกหลานของปู่แต่มาเอิญจะกำลังรับราชการก็ดีมีหน้าที่ปฏิบัติงานด้านใดด้านหนึ่งก็าตามหรือว่าจะอยู่บ้านของตนของตามจงทำใจของตนให้เป็นมนุษย์สทโวโ คือมีร่างกายเป็นมนุษย์แต่ว่าใจเป็นเทวดาอายความชั่วจงอย่าทำความชั่วเกรงกลัวผลของความชั่วสร้างแต่ความดีมีจิตประกอบประเดชมวิหารสี่อย่างนี้ล,ลูกหลานเองก็มีความสุข บุคคลนี้อยู่ร่วมกันก็มีความสุขถ้าทุกบ้านทุกเรือนมีกำลังใจอย่างนี้บ้านประเทศของเราจะมีแต่ความเยือกเยน็นมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองของประเทศก็จะไม่มีมากกว่านี้มากทุกคนจะมีแต่การรักกันไม่มีใครเป็นศัตรูกันจะหลับก็เป็นสุขจะเตื่งก็เป็นสุขนั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุข เอาคุยกันต่อไปฝ่ายนางพระมณีเมื่อเวลาสามีกระบฏมาก็ดีใจขั้นตอนรับจัดหาหารมาเรี้ยงโดูจนอิ่มหนำสำราญรามเนศาสตร์อิ่มแล้วจึงได้หลับไปยนาจึงได้ถามสมทัตลูกชายว่าเจ้ากับพ่อของเจ้าไปไหนมานานเทงเพียงนี้ไปถึงหนึ่งปี แม่นอนหนาวไม่ตั้งนานสมุทัตยนนเล่าความให้ฟังโดยตลอดนางยืนิถามต่อไปว่าเจ้านี่เจ้าไปได้อะไรติดมือมาบ้างหรือเปล่าสมุททัตจึงเล่าว่าท่านภูริทัตจะให้แก้วสารพัดนึกเก็บพ่อแต่ว่าพ่อไม่รับเอากลับบอกเสีว่าแก่แล้วจากบท นางพรามณีได้ฟังก็โกรธยนะังว่าพรามนี้ทิ้งทารกให้ตกเป็นภาระเลี้ยงแก่เราและจะไปเสียในหน้าก็ิภพไปหน้ากวิภพมาตั้งนานแสนนานขันกลับมาก็จะออกมาบวชสีอีกเราจรึงได้ตีพรามสาม,มีด้วยด้วยฉาย ไอ้คำว่าฉายนี่มันเป็นไม้สงฟางข้าวหรือคันฉายคันฉายหนังสือเขียนว่าฉายเฉยๆกว่วาจริงเป็นคันฉายมีเป็นไม้ไผ่และปะลายมีกิ่งงอมีกิ่งตัดตรงงองงงไปหน่อยสงฟางข้าวถ้าลูกหลานไม่เคยเห็นก็ไปดูเวลาที่ยาบ้านเขาโนยข่าวเวลานี้ก็ดูยากแล้วก็วยังมีถมไปเรียกว่าคันฉายหวัวเส้ยได้คันฉาย ความกันด่าว่าเขาคำาบริภาษไอ้พรามชาติชั่วแน่ได้ยินว่าจะบวชหรือพระพุทธิทัตให้แก้วมณีมึงก็ไม่เอามาทำไมไม่บวชเสียที่นั่นเ่ากลับมาที่นี่ทำไมเจ้าพรามสามีกำลังหลับเมื่อถูกตีก็ตกใจลึกลุกขึ้นปลอบพัญญาว่านี่ แม่พระมณีจา๋าเธออย่าวิตกไปเลยตราบใดที่เนื้อในป่ายังมีอยู่ข้าก็จะหามาเลี้ยงเจ้าว่าแล้วก็ชนุชายออกป่าล่าสัตว์เดิมเนินชีวิตแบบเก่าต่อไปนี่เราก็คิดว่าตามธรรมดาสัตว์เลี้ยฉัน มาตัมาตั้งให้รับตําแหน่งเป็นข้าราชการมันก็เป็นสัตว์อย่างนั้นแหละเราจะยกย่องสรรเสริญให้ดียังไงก็มีนิสัยของสัตว์ดูตัวอย่างในเรื่องรามเกียรติตอนที่หานุมานรับปริาการได้ดีต่อมาเมื่อเสร็จสงครามพระรามใช้หานุมานเป็นครองเมืองเพราะว่าม,มีนักสนมนาลีมาก ไปไปมาเผลอมันคันหูยกเท้าขึ้นกัน,นเกาหูนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องบรลลมโลกแต่ก็คิดดูว่าขึ้นชื่อว่านิสัยนี่มันทิ้งไม่ได้ถ้าคนเลวมันก็ต้องเลวสัตว์มันก็ต้องเป็นสัตว์มนุษย์ก็ต้องเป็นมนุษย์แต่เสี้ยนดยอยู่หนึ่งที่มนุษย์เราแยกเป็นหลายประเภท เป็นมนุษย์เปโตใจเป็นตัวเป็นมนุษย์ใจเป็นเปรตบ้างมนุษย์สติไรฉานโนกกายเป็นร่างกายเป็นคนใจเป็นสติไรฉานบ้างมนุษย์เทโวร่างกายเป็นมนุษย์ใจเป็นเทวดาบ้างเราอยากได้มนุษย์เทโวคุยกันต่อไปว่าครั้งนั้นก็ยังมีครุฑตนหนึ่งอยู่ที่ต้นยิ้วทางมหาสมุทร ภาคใต้ใช้ปีกกระพือแหวกลมมาในมหาสมุทรนะลงไปเพื่อจะจับนาคราชตัวใดตัวหนึ่งแต่ถ้าว่าจับทางศรีรษะก็จับทางหัวสมัยนั้นครุดยังไม่รู้วิธีจับนาคยังฉลาดไม่พอจับทางหัวก็เสร็จปล่อยหางให้ห้อยลงมาพาบินเ็นเหนือป่าหิมะผา พราะนั้นจะมีพราหมณ์ชาวกาสิกาลัยคนหนึ่งโบทถเป็นฤาษีสร้างบรรณาสราอยู่ในป่าหิมพานด้านหนึ่งณนะทางด้านหนึ่งของอะไรจงกรมของฤาษีแล้วด้านหนึ่งเป็นที่จงกรมของฤาษีได้มีต้นไทรด้านหนึ่งซึ่งเป็นที่พักสบายของฤาษีในเวนลากลางวัน พอครุดหิวหน้าผ่านมาถึงยอดไซใหญ่ต้นนั้นหน้าก,ก็เลยเอาหางพันเกียงต้นไซไว้เพื่อจะลดให้หลุดจากเงื้อมเล็บของครุดแต่กำลังบิงขวอยาครุดหนีหมายครุดที่มันปีกบลมกำลังมากต้นไซต้นนั้นก็ถอนรากติดหน้าไปด้วยพอไถึงต้นง,งิ้วใหญ่อาศัย อาศัยที่ฉีกท่อหน้ากินแต่ก็มันก็เหลวอ,อ่าใหม่ที่เขาว่าไงพอไปถึงต้นงิ้วใหญ่ที่อาศัยคือเป็นที่สำหรับอาศัยฉีกเนื้อหน้ากินแต่วันเหลวแล้วทิ้งร่างลงไปในท่อมาหาสมุทร ก็หมายความว่าเนื้อหน้ามันเลวเละไป้งหมดแล้วไม่ไดีความนี่หนังสือท่านเขียนไม่ค่อยรู้เรื่องเห็นว่าไม่อร่อยก็เลยทิ้งไปอันแล้วกันทิ้งไปทําไงลูกหลานที่รักพอทิ้งตุ๋มพยานาคทิ้งตุ๋มลงไปในมาหาสมุทรก็เป็นเพื่อเวลาพอดีหมดเวลาเราจะว่ายัางไงต่อไปก็ไม่ได้เพราะเวลาเขาสถานีท่านเมตตาปราณีนี่ก็เป็นคุณมากอยู่แล้ว ฉะนั้นขอลูกหลานที่รักผู้มีความดีเหมือนแก้วก็ขอจงทราบว่าเวลานี้หมดเวลาลงปู่ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์พุพ่ผล,ล,ลและความเจริญไปด้วยจาตุพตรพริธรพรชัยทั้งสี่ประการมีอายุวันนาสุขาพละและปฏิพานจงมีแต่ลูกหลานทุกคนและเจ้าหน้าที่ของสถานีทุกท่าน คอามมันบรรดาทพุทธบริษัททุกท่านสวัสดี